สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวที่ดินแปลงเล็กแปลงสวยๆกันนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ค่ะ อยู่ในเขตอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ แปลงนี้เนื้อที่ 100 ตารางวาค่ะ เป็นเอกสารโฉนดครุฑแดงค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ด้านหน้าติดถนนสาธารณะค่ะ ซึ่งเป็นถนนยังเป็นถนนหินคลุกอยู่นะคะ แปลงนี้เนี่ยจะห่างจากถนนคอนกรีตอยู่ราวๆประมาณ 50 เมตรค่ะ ก็ถนนคอนกรีตใกล้ถึงหน้าแปลงที่ดินแล้วนะคะ น้ำไฟเข้าถึงเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็มีสาธารณูปโภคเรียบร้อยแล้วนะคะ และใกล้กันนะคะ ก็จะมีอีกหนึ่งแปลงเป็นที่ดิน 100 ตารางวาเช่นเดียวกันค่ะสำหรับแปลงนี้นะคะก็เป็นที่ดินที่ปรับถมเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมที่จะปลูกสร้างบ้านได้นะคะ แปลงนี้ค่ะที่ติดกันนะคะ ก็จะเป็น 100 ตารางวา แล้วก็ล้อมรั้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขายเช่นเดียวกันค่ะสำหรับแปลงที่ดินของเรานะคะ ที่ดินแปลงนี้เนี่ยจะปรับถมเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเราไม่ได้ล้อมกำแพงนะคะ ก็เป็นที่ดินที่ปรับถมนานแล้วนะคะ พร้อมที่จะปลูกสร้างบ้านได้เลยค่ะแปลงนี้ค่ะด้านหน้ากว้าง 14 เมตร แล้วก็แนวลึก 29 เมตรค่ะ ก็จะเป็นหน้ากว้างใกล้เคียงกับแปลงที่ล้อมรั้วนะคะ แล้วก็แนวลึกเท่ากันเลยค่ะ ทางด้านหน้าแล้วก็แนวลึกค่ะ จากหน้าแปลงที่ดินเข้าไปนะคะ ก็เป็นแนวลึกสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ รูปแปลงที่ดินก็สวยงามเลยนะคะ พร้อมที่จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือปลูกสร้างบ้านได้สบายๆเลยค่ะเราเดินไปดูท้ายที่ดินกันนะคะสำหรับหน้าแปลงที่ดินเนี่ยก็จะเป็นหลักโฉนดซ้ายขวานะคะ ที่เราเห็นแล้วก็เดินเข้ามานี้ค่ะ และท้ายที่ดินนะคะก็มีขนาดแนวลึกเท่ากับแปลงที่กำแพงขวามือเราเลยค่ะ เพราะว่าเป็นที่ดินผืนที่เท่ากันนะคะ เป็น 100 ตารางวาเท่ากันค่ะ อันนี้ท้ายที่ดินนะคะก็จะเห็นแนวหลักเสาปูนอยู่ด้านหน้านะคะ ก็เป็นแนวหลักโฉนดอีกฝั่งหนึ่งค่ะอันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆแปลงที่ดินนะคะ แปลงนี้นะคะก็ติดเพื่อนบ้านด้วยนะคะ ด้านขวามือค่ะ และด้านซ้ายมือก็จะเป็นที่ดินว่างเปล่าที่ล้อมกำแพงค่ะ ด้านท้ายก็จะมีหลักโฉนดชัดเจน2ฝั่งเลยนะคะสำหรับเส้นทางการเดินทางมาถึงแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ จากหน้าถนนที่เป็นถนนลาดยางนะคะ ก็เข้ามาประมาณ 800 เมตรนะคะ ก็จะถึงแปลงที่ดินค่ะ และจะมีถนนคอนกรีตเข้ามาใกล้ถึงแปลงที่ดินนะคะ อีกประมาณ 50 เมตรนะคะ ก็มีถนนคอนกรีตถึงหน้าแปลงที่ดินค่ะมีน้ำประปาไฟฟ้าเรียบร้อยเลยนะคะ ก็พร้อมที่จะปลูกสร้างสิ่งปลูกสร้างได้นะคะ และด้านหน้านะคะ ก็ติดถนนสาธารณะเลยค่ะ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะก็อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองหัวหินค่ะจากถนนเพชรเกษมนะคะเข้ามาหัวหินซอย 70 ค่ะเข้ามาที่แปลงที่ดินก็อยู่ราวๆประมาณ 7 กิโลเมตรค่ะแล้วก็เส้นทางการเดินทางสะดวกค่ะเส้นทาง 7 กิโลเมตรนะคะใช้ระยะเวลาประมาณ 15 นาทีก็ถึงแปลงที่ดินแล้วค่ะและจากจุดนี้นะคะก็ไม่ไกลจากสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองค่ะซึ่งก็ใกล้เพียงประมาณ 1 กิโลเมตรกว่าๆเองค่ะก็เดินทางไม่ถึง 5 นาทีก็ถึงแล้วนะคะและจากจุดนี้ก็ไม่ไกลจากปั๊มน้ำมันไม่ไกลจากแหล่งชุมชนค่ะแล้วก็โซนนี้นะคะก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเลยนะคะเช่นหัวหินซาฟารีนะคะหรือว่าจะเป็นปรางช้างค่ะหรือจะเป็นหมู่บ้านศิลปินนะคะซึ่งเป็นแกลเลอรี่ที่แสดงผลงานด้านศิลปะค่ะและในละแวกนี้นะคะก็เป็นชุมชนค่ะไม่ไกลจากเมืองค่ะห่างจากตลาดนะคะเพียงกิโลเมตรเดียวค่ะแล้วก็เส้นทางการเดินทางต่างๆก็สะดวกสบายนะคะแล้วก็ไม่ไกลจากห้างสรรพสินค้าต่างๆด้วยค่ะโซนนี้ก็อยู่ในเขตตำบลหินเหล็กไฟอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะท่านใดสนใจเยี่ยมชมที่ดินนะคะก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามที่หมายเลขโทรศัพท์ 0631589982 หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นี้หรือแอดไลน์หรือทัก WhatsApp ได้เช่นเดียวกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ